สวัสดีค่ะ ลอดช่องสิงคโปร์และทับทิมกรอบ เป็นขนมไทยที่ทำง่ายและคิดว่าต้องถูกใจใครหลายๆคน เพราะไม่จำเป็นต้องมีสูตรตายตัว เรามีเทคนิคการตัดเส้นทั้งสามแบบมาให้ได้ลองฝึกมือกันค่ะ ลมพัดมาเย็นๆ ทับทิมกรอบในสวนหลังบ้าน
ส่วนประกอบของตัวลอดช่องสิงคโปร์นะคะ เราก็จะมีแป้งมันใบเตยนะคะ จะเป็นใบเตยสด ใบเตยแช่แข็งเตรียมโถไว้สำหรับใส่แป้งเตรียมหม้อไว้สำหรับต้มน้ำใบเตยส่วนหนึ่งไม่ต้องเยอะทานในครอบครัวเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดทำขายเราก็เพิ่มจำนวนขึ้นค่ะ ตัดใบเตยเอาน้ำใส่ลงไปเลยนะคะ เอามากรองใส่หม้อเลยนะคะ หม้อที่เราจะเอาไปต้ม เราก็จะไปตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ ใส่แป้งในโถไว้แบบนี้นะคะ ทำแป้งไว้เป็นหลุมตรงกลางนิดนึงนะคะ น้ำใบเตยก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็หอมมากๆ เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วเอาไปเทใส่แป้งกันค่ะ ถ้าสังเกตดูนะคะ จะมีใบเตยเนี่ยลอยขึ้นมาข้างบน เราก็เทลงไปเลยค่ะ บนแป้ง ให้น้ำน้อยกว่าแป้งสักหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เอาแป้งที่อยู่ด้านข้างเนี่ยหุ้ม ปิดน้ำใบเตยไว้ทิ้งไว้แป๊บนึงค่ะ อยู่ตัวดีๆแป๊บนึง ให้แป้งเริ่มแข็งละ เราก็เริ่มเอามือกดลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งที่สุกๆขึ้นมา เกือบสุกเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ อยู่ตรงกลาง ไม่ต้องนวดนะคะ เราจะปล่อยไว้อย่างนี้เลย แป๊บหนึ่ง เราก็ออกมาวางบนโต๊ะ แป้งส่วนนี้จะสุกนะคะ เราเลือกเอามาแต่แป้งที่โดนน้ำร้อนเมื่อกี้ค่ะ หลังจากที่เราได้แป้งมาแล้ว เอามือนวดรวมกันแบบนี้ค่ะ แป้งเป็นก้อนอย่างนี้มาละนี่เขายังร้อนอยู่ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะได้นวดได้ง่ายๆยิ่งขึ้นค่ะ พอได้ที่นิดนึงแล้วนะคะ เราก็เริ่มเอาแป้งนวลโรย แล้วก็นวด ตรงไหนเป็นก้อนๆอยู่ก็เอามือบี้ได้เลยค่ะ ถ้าเขานิ่มอยู่ไปนิดนึง หรือว่าเหนียวไปหน่อยเราก็เอาแป้งมันมาเพิ่มได้ค่ะ เวลาเรานวดลงไปแล้วจะได้ไม่ติดมือนะคะ
เดี๋ยวเราสาธิตวิธีรีดด้วยไม้ก่อนนะคะ
ทิ้งไว้ให้เขาคลายร้อนนิดนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยตัด อันนี้คือส่วนของการใช้ไม้รีดนะคะ ถ้าใครมีเครื่องรีดก็ใช้เครื่องรีดได้เลยเนาะเสร็จแล้วเราก็มาตัดให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ถ้าเรามีเครื่องก็ใช้เครื่องรีด ตัดเป็นก้อนกลมนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องรีดได้เลย ก็ใครปั่นใบเตยอ่อนสีก็จะอ่อนนะคะ ถ้าเกิดใครปั่นใบเตยได้สีเข้มเขาก็จะได้เข้มค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาแป้งนวลโรยข้างบนไม่ให้เขาติดกัน อย่างนี้ค่ะ อันนี้แบบใช้มีดตัดนะคะ
ในส่วนของเครื่องตัดเราจะปั้นเป็นก้อนกลมแล้วใช้เครื่องรีดเลยค่ะ
โชว์กันค่ะ โอ้โห เรามีเครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้เนาะ
ถึงขั้นตอนนี้เราผ่านการรีดเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองมาแล้วนะคะ
รีดไว้แล้วก็ให้หมาดๆนิดนึงเนาะ อย่าให้เปียกมาก เดี๋ยวเวลาเราตัดแล้วมันจะติดกัน อันไหนยาวไปเราตัด ง่ายต่อชีวิตดีเนาะ เครื่องพาสต้าทำลอดช่องสิงคโปร์ พักรอ แป้งลอดช่องไม่ต้องยาวมากก็ได้นะ ค่อยๆรีดออกมาแบบนี้นะคะ สามรอบ หนึ่ง สาม ห้า ยาวไปตัดครึ่งได้ ง่ายไหม เราพักไว้พอหมาดแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะเอาเส้นยาวเราก็ตัดยาว ถ้าเราจะเอาเส้นสั้นเราก็ตัดสั้น ยาวไปนะคะ กรรไกรตัด เอาแป้งมันใส่ตรงที่ตัดนิดนึง แล้วก็เอาใส่ไปตามร่องปกติ ตัดด้วยเบอร์ห้าค่ะ ไม่เอาเล็กมากเนาะ ใครได้เบอร์สามพอแล้วก็เอาได้นะคะ หรือใครอยากให้บางกว่านี้เล็กๆ ฝอยๆ ก็ใช้เบอร์ห้าต่อเลย เบอร์ห้าก็จะได้บางขนาดนี้ รีดไว้ให้หมดทีเดียวเลย แล้วเดี๋ยวเอาไปตัดกัน ตัดกันค่ะ ไหลออกมาแล้ว แล้วก็เอาแป้งมันใส่นิดนึงเนาะ จะได้ไม่ติดกัน ได้ออกมาแล้ว ง่ายไหม แป้งมันใส่ ถ้าติดกันก็ดึงออกหน่อยนะคะ เส้นจะได้สวยนะคะ ถ้าเราทิ้งไว้ให้หมาดหน่อยนึงนะคะ เขาก็จะไม่ติดกันเนาะ ก็จะตัดง่าย ถ้านิ่มเกินไปจะตัดยากนะคะ จะติดกัน เราก็จะได้ลอดช่องสิงคโปร์แบบนี้เลยค่ะ ต้มแล้วจะสีเขียวสวยงามมากนี่ ถ้าเราเอายาวมาตัดเดี๋ยวก็จะติดกันนะคะ เราก็จะตัดนิดนึง แล้วก็ใส่แป้งนวลนิดนึงจะได้ไม่ติดกัน ได้ออกมาแล้ว เอาแป้งมันใส่ อันไหนติดกันก็เอาออกนิดนึง เดี๋ยวบางคนบอกว่าเธอมีเครื่องก็สบายสิ อ้าว งั้นเดี๋ยวลองมาใช้มือตัดดูนะคะ นี่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเราก็เอามาซ้อนกันไว้ อย่าลืมทาแป้งมันก่อนนะคะ นี่จะได้ไม่ติดกัน เราก็เอาด้านที่สี่เหลี่ยมเท่ากันวางนะคะ แล้วก็เอาซ้อนกันไปอย่างนี้หลายๆอันแบบนี้ค่ะ ซ้อนหลายๆอันเลยจะได้เสร็จเร็วๆ บางทีซ้อนกันเนี่ยเร็วกว่าเครื่องด้วยซ้ำไป ซ้อนกันไปค่ะ แล้วก็เอามือตัด ยาวเท่าที่มีดสามารถ ได้แล้วค่ะ ก็สวยงามเหมือนเดิมเล็กละเอียดหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะม้วนเลยค่ะนี่เร็วกว่าเนาะม้วนให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะมันก็จะเหลือสั้นนิดเดียวก็ตัด ดูซิว่าจะได้ไหมนะแผ่นยาวขนาดไหนก็ได้แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาแป้งมันใส่ตัดปุ๊บก็จะได้เป็นก้นหอยแบบนี้นะคะก็เอาแป้งนวลใส่ ขยายออกอ่ะ ก็ง่ายเหมือนกันเนาะก็ไม่ได้ยากมากแต่ต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเรามีแป้งนวลน้อยเนี่ยเขาอาจจะติดกันได้เพราะตอนที่เรากดมีดลงไปนะคะ แต่ก็ได้เหมือนกันอย่าลืมใส่แป้งมันนะคะโอ้โหลอดช่องสิงคโปร์เนี่ย ขยันติดกันเพราะว่าแป้งมันเนี่ยค่ะวิธีการสามแบบแล้วนะคะเรียบร้อย วิธีที่หนึ่งเครื่องตัด วิธีที่สองซ้อนกันตัดม้วนตัดอาจจะเส้นเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่ก็รวดเร็วมากๆจะเอาทางยาวก็ได้จะเอาทางสั้นก็ได้ยาวขนาดไหนก็ได้เรียงตัด จะได้เส้นที่สวยปานกลางนะคะ แต่ก็จะเส้นเล็กกว่าม้วนตัดไอ้เครื่องตัดแน่นอนที่สุดค่ะเส้นเท่ากันจะเอาเล็กแค่ไหนก็ได้ตามที่เราต้องการเรียบร้อยอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอาใส่ถุงซิปล็อก จะใส่ตู้เย็นไว้จะใส่ช่องฟิตไว้จะทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมาลวก
เรามาเริ่มทำส่วนของทับทิมกรอบกันเลยค่ะ
ก็แล้วก็อย่าลืมใส่ทับทิมกรอบที่แสนจะง่ายแห้วนะคะมาหั่น อันนี้เป็นแห้วกระป๋องนะคะหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมมาเทใส่แป้งมันแบบนี้
ลูกเต๋า
น้ำเชื่อมเฮบูบอย คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็แช่ในน้ำแดงของน้ำสละแบบนี้ไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะใช้น้ำเขียวก็ได้นะคะจะใช้น้ำดอกอัญชันก็ได้ เราก็แช่แห้วกับน้ำแดงไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะอันนี้ค่ะเดี๋ยวเราเอาแป้งมันเทใส่กระมังเทใส่ใน กระมังแบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็ตักแห้วไม่ต้องเอาไปกรองน้ำออกก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีถ้ามีน้ำเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ย ก็จะไปทำให้แป้งเป็นก้อนๆโดยที่ไม่มีแห้วก็จะทำให้สวยไปอีกแบบนะคะเหมือนเกล็ดเล็กๆสีชมพูอันนี้เราก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในแป้งแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แบบนี้แล้วนะคะเราก็คลุก เคล้าให้เข้ากันมือคนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แป้งมันก็จะไปเคลือบที่ตัวแห้ว ขนมชนิดเนี้ยโอ้โหคิดสนุกทำมาตั้งแต่ยังเด็กเลยค่ะมันง่ายมากๆเลยค่ะเคี้ยวแห้วกรอบๆแล้วก็ใช้แห้วในน้ำเชื่อมนะคะจะดีที่สุดใส่ไว้อย่างนี้ได้เลย กันติดกันนะคะเดี๋ยวก็เขาจะชื้นขึ้นขึ้นมาอีกนิดนึง ง่ายไหม เนาะใครก็ทำเป็นน่ะทำลอดช่องสิงคโปร์แล้วเราก็ต้องทำให้ดูให้ครบนะคะ เก็บไว้แบบนี้ใส่ถุงเวลาจะลวกก็เอากระชอนกรองเอาแป้งออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ตะแกรงใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะร่อน เอาแป้งเศษแป้งออก ถ้าเราไม่ร่อนออกน้ำที่เราต้มอะค่ะจะเหนียวมากก็จะเหลือเล็กแบบนี้ไว้บางส่วนนะคะแต่จะไม่ไว้เยอะเพราะว่าเด็กที่บ้านเขาชอบกินไอตัวแป้งเฉยๆที่มันเกาะกันกับน้ำแดงอย่างเงี้ยค่ะ เขาว่ามันเด้งๆหนึบๆดีก็เลยจะเอาไว้นิดนึง ก็เก็บ ใส่ แป้งนวลไปนิดนึง เดี๋ยวก่อนจะต้มนะคะเราก็ร่อนออกอีกนิดนึงค่ะอันนี้กันติดกันหน่อยเดียวนะคะ จะใช้เมื่อไหร่ก็เอาออกมาต้มได้ตลอดเวลาเลยค่ะส่วนตัวลอดช่องสิงคโปร์นะเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ถุงเนี่ยค่ะเอาแป้งนวลใส่ไว้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเวลาก่อนลวกค่อยมาสลัดทิ้งแบบนี้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะติดกัน ก็เอาไปเก็บไว้ในช่องฟรีซ ช่องแช่แข็งอะนะคะ ทานได้นานวันเลยค่ะเราดูขาวๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาต้มมาแล้วเขาก็จะเขียวค่ะ ที่บ้านก็จะทำไว้แบบนี้ตลอดเลยค่ะ
มาดูแบบตัดเส้นยาวๆกันค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะ เกือบหนึ่งกิโลนะคะสำหรับแป้งลอดช่องสิงคโปร์ของเราเอาแป้งโรยนิดนึงก่อนจับปุ๊บ เสร็จแล้วตัดด้วยเครื่องตัดด้วยการม้วนนะคะจะเส้นใหญ่นิดนึงอันนี้ก็วิธีการเรียงแล้วตัด สะดวกแบบไหนใครพร้อมแบบไหนก็ตามนั้นเลยค่ะ
ทับทิมกรอบก็พร้อมทานแล้วนะคะ
นี่นะคะลอดช่องสิงคโปร์วันนี้มีมาที่งานแล้วค่ะ
ทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศ request ลอดช่องสิงคโปร์และทับทิมกรอบ
นะคะแล้วนี่คนนี้คนเสิร์ฟดูวุ่นวาย นี่
วุ่นวายเพราะทำไม่เป็น
เราทำเป็นค่ะทำเป็นด้วยอันนี้น้ำกะทินะคะแล้วก็น้ำกะทิค่ะอันนี้น้ำเชื่อมนะคะ
ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
สาวไทยเรานะคะ นี่คนไทยเรานะคะเอานี่อีกคนนึงนี่เจ้าของบ้านค่ะ
ทำไมคนไม่ยอมกัน
พอดีพี่เขาป่วยนิดนึงค่ะ
เราตามไปดูซิว่าไปเสิร์ฟใคร เดินเดินไปเลยค่ะเดี๋ยวตามไป
มันต้องหกอันอะต้องหกอ่ะ
ดูนะคะดูโอ้โห ดูนี่ เดี๋ยวตามไปดูลอดช่องสิงคโปร์เรานะคะว่าจะเอาไปเสิร์ฟฝรั่งดูซิว่าเขาจะกินกันได้ไหม มาดูอัปกริยานะคะ อันนี้น้องคนไทยนะคะคนนี้บอกชอบมาก เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ว่าชอบไหมคนนี้นะคะคือยังไม่เคยทานอาหารไทยเลยค่ะเดี๋ยวเราดู รส
ใช่ไหมรถช่องเนาะ
ย่า ลอดช่องสิงคโปร์จะปรูฟ เดี๋ยวให้เขาชิมนะคะ ดูว่าจะอร่อยไหม ทีแรกก็งงได้ยินว่าอะไรนะลอดย่องลอดย่อง Lekker Lekker แปลว่าอร่อยนะคะ De kleur is van อัญชัน De kruiden van Thailand. Alles is van natuur.
บอกเขาว่าสีดอกอัญชันเป็นสมุนไพรมาจากธรรมชาติ
ยืดยืดหลายๆคนฝรั่งก็ถ้าไม่ใช่มีภรรยาเป็นคนไทยนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยกินกัน นี่คนนี้ก็เพิ่งเพิ่งจะเคยชิมค่ะ อันนี้ลูกชาย อันนู้นคุณพ่อนะคะ
แซ่บ
แซ่บโอ้โห นี่บอกว่าแซ่บนะคะ
แซ่บมาก
คือคำว่าแซ่บแปลว่าอร่อย <laughs> เขาใช้แซ่บหมดเลย
ๆอร่อยมากๆ
อร่อยมากๆค่ะ คะ
มาวินบอก lekker มึงไงทำงี้ใช่ไหม
ทำยังไงคะ Lekker เด็กฝรั่งคือถ้าเขาจะทานของพวกเนี้ยเขาทานยากมากนะคะ ถ้าเขาบอกว่าอร่อยนี่คือมันต้องอร่อยจริงๆ
วันนั้นเรามีสีดอกอัญชันไปด้วยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
<laughs>
นี่ก็อร่อยค่ะ
อันนี้ก็อร่อยด้วย